สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้ก็อยู่แนวชายแดนครับอยู่ติดช่องบกช่องน้ำยืนช่องอานม้าครับห่างกันอยู่10 กว่าโลครับพี่น้องช่องอานม้าก็ได้ ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาดูแลสวนครับพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกความห่วงใยเลยครับพี่น้อง ผู้อยู่ชายแดนกะ ระวังเอาครับเบิ่งฟังข่าวเบิ่งข่าวบนคู่มือครับ ว่าสถานการณ์เป็นจั่งใดมื้อวันที่4นี่เพิ่นก็สิ ประชุมฮอดวันที่6ที่7นี่แหละครับ ว่าสิเป็นจั่งใดตกลงกันได้บ่ก็ฟังข่าวอยู่เรื่อยเพราะว่าเขมรก็ เอาง่ายๆก็เว้าใจไว้ใจบ่ได้นะครับพี่น้อง มันจอบแต่สิหักหลัง เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมันก็คือเก่าเลี้ยงบ่เสี่ยง มันสู่ปิดด่านถาวรมันสิดีอยู่ครับพี่น้อง พวกเพิ่นทางราชการมันก็จะปิดอยู่ <coughs> ตอนนี้ก็ปิดแล้วครับ ด่านช่องอานม้าช่องบกครับถ้าเขต อำเภอน้ำยืนชายแดนนี่ครับปิด ยังบ่ทันสถาน อาการก็ยังเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆยังบ่ทันไว้ใจได้ครับ ทั้งเฮากะเพิ่นกะตึงกำลังไว้เต็มเลยครับคู่หม่องแหละครับแถวอำเภอน้ำยืน เพิ่นก็เป็นจุดเป็นจุดแต่ว่าเฮากะ เข้าไปบ่ได้เพิ่นก็ไปถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายบ่ได้ครับทหารแม่นที่รถผ่านก็ยังบ่ให้ถ่ายครับพี่น้อง เฮาก็บ่ได้แซ่ไว้หยังบ่ให้ถ่ายรถทหาร เอาน้ำเอาหยังไปให้ก็บ่ได้ถ่ายนะครับพี่น้อง เพิ่นฮู้พิกัด บ่ได้ เขมรมัน เสียย้อนมันไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ก็แต่ยิงแน่ก็ไลฟ์สด คนไทยนี่บ่ให้ถ่ายครับทหารไทยก็บ่ให้ถ่าย เพิ่นถ่ายอยู่ทหารไทยเพิ่นถ่ายอยู่ คือเสร็จภารกิจแล้วเพิ่นจั่งถ่าย ถ้าไลฟ์สดนี่ว่าเรียบร้อยครับพี่น้อง กลับบ้านเก่า ว่าคู่มือมันทันสมัยครับ GPS แน่ครับพี่น้อง ฝากขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกอันนั้นเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นแรงใจครับแต่ว่า พี่น้องเฮากับ ช่วงอพยพนี่ก็ถือว่าโอ้ ซอยกันดีแฮงเลยครับพี่น้อง ผมอพยพไปอยู่บ้านท่า โพธิ์ศรีอำเภอเดช อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับโอ้ ดีแฮงครับพี่น้อง เพิ่นมาซอยทางไกลทางไกลทางขอนแก่นทางโอ้ยมาหลายเลยครับมาคู่มื้อเลยครับผมอยู่ศูนย์ ผมก็ซอยเพิ่นเดี๋ยวซอยเพิ่น ผมว่าเพิ่นเอามาก็มาซอยเอาน้ำเอาหนังเอาลงนะครับพี่น้องซอยกัน โอ้พี่เพิ่นพี่ ไทยเฮานี่ซอยกันดีครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับซอยกันดีครับ เมื่อเกิดสงครามเนาะ ซอยกันดีเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทางเหนือก็น้ำท่วมนะครับโอ้ จักสิซอยทางไหนแน่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกสถานที่ ผู้อยู่ใกล้ชายแดนก็ ฟังข่าวคู่มื้อนะครับพี่น้อง ฟังข่าวว่า ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ ร้านก็บ่ได้เปิดเลยครับพี่น้อง ร้านก็บ่ได้เปิด เพราะว่าลงทุนไว้มื้อนั้นก็ ลงทุนไปแล้วก็เกือบหมื่นนะครับ ขายลาบ ขายต้ม ขายตามสั่ง ขายเนื้อ ขายหยัง หม้อก๋วยเตี๋ยวกำลังได้ล้างสองมื้อครับพี่น้อง ปิดไปเลยนะครับพี่น้อง กะทันหัน ช่วงนี้ก็ยังว่าช่วงเฝ้าระวังครับพี่น้อง นี่แหละครับ น้ำยืนนี่ วันที่ 4 ที่ 5 นี่เพิ่นปิดเด้อครับ คือน้ำยืนนี่เพิ่นว่าสิ คือให้พี่น้องก็เฝ้าระวังนะครับ ปิด ผู้ใดจะเปิดขายก็เปิด แต่ว่าอย่าลงทุนหลาย เปิดขายก็เปิดธรรมดาครับ แต่ว่าผู้ค้าขายก็อยากค้าขายต่อไปครับ ดำเนินชีวิตต่อไป แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องลงทุนหลายครับพี่น้อง เกิดตูมตามมามันก็จั่งสิไปไวครับ ผู้ลางคนก็เอามา ของมาก็บ่ได้ลงจากรถเลยครับพี่น้อง ผู้ลางคนเอามาก็บ่ได้ลงจากรถ น้ำเนิ้ม เสื้อผ้าก็มีใส่กล่องไว้ เตรียมพร้อมนะครับพี่น้อง ก็บ่อยากให้มันเกิดหรอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้ เฮาก็ต้องไปนะครับพี่น้อง ครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้อง ทางไกลทางไกลเป็นกำลังใจให้ครับ ผู้อยู่ใกล้ก็คอยระวังเอาครับ ติดตามข่าวสารทางอำเภอเพิ่นนะครับพี่น้อง เฮาอย่าไปฟังข่าวแบบมั่วๆ ครับ ข่าวเขมรนี่มันก๊อปหมดคุอย่างครับ เฮาต้องติดข่าวทางอำเภอเฮาแน่ ที่ว่าการ สำนักงาน ข้าราชการทั่วไปครับ ถ้าเขมรนี่ก๊อปหมดครับ มีคู่อย่าง ข่าว ลางเทื่อผู้เฒ่าก็เบิ่งข่าวก็เป็นตาย้าน ข่าวมันปลอมหลายนะครับพี่น้อง ก๊อปเอาเบิด มีหยังมันก็ก๊อปเอาเบิดนั่นล่ะ เขมรนี่ก๊อปเก่ง แต่ว่าให้เว้าความจริงก็บ่มี มีแต่ตั๋วกับตอแหลครับพี่น้อง ก็ตามที่เห็นข่าวอยู่เนาะพี่น้อง ตอแหลเก่งคัก ตั๋วหน้าตั๋วหลังแต่ละมื้อแต่ละเว็น ทั้งที่ญาติพี่น้องทางเขมรแทบสิบ่มีกินครับพี่น้อง อพยพกับอพยพไทยมันต่างกันเลยครับพี่น้อง อพยพเขมรนี่ โอ้ เป็นตาลำบากครับ ก็คือว่านะครับ รัฐผู้นำเอาเปรียบประชาชนมันก็ลำบากครับ ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละ กราบขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องที่ทุกคอมเมนต์ทุกแรงใจที่ใกล้ไกลครับ สปป.ลาวครับ สปป.ลาว พี่น้อง FC ทางลาวนี่ครับ ถือว่าเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ ลาว ผมก็ไปเที่ยวมาหว่างเดือนก่อนนี่นะครับ ลาวใต้ครับ โอ้ ดีครับ บ้านเมืองเขา โอ้ ระบบการสื่อสารเขาก็ 4G พุ้นครับ 4G 5G พุ้นครับ ดีครับพี่น้อง ต้อนรับดีแฮง ไปเที่ยวลาวใต้มาครับ กราบขอบพระคุณทุกคนครับ ทุกแรงใจ ทุกคอมเมนต์ สวัสดีครับ